แล้วก็มี
แต่ว่าแบบ
ไปเล่น
ช่วงนี้ค่อนข้างฮอตอะเพราะว่า
ก็แบบกลายเป็นเด็ก
เมื่อกี้ขึ้นรถตู้ใช่ไหมแล้วแบบพี่อาลีอะก็หลับมาซบไหล่เราด้วยแหละ
ใช่
ทำไมเจลลี่ทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะที่รัก
กล้าดียังไง
ไม่พี่อาลีของฉัน ของฉันจ้ะ
ฉันสงสัยว่าคือใครเว้ยเอมมี่
ตอนแรกพี่หนึ่งนึกว่านี้อะ
อุ้ยมีรูป
แบบสงสัยสุดๆอะ
เอารูปโชว์ได้ไหม
ความอยากรู้ของเบาะหลัง
เอารูปโชว์ได้ไหม
เปิดกล้องหน้าแล้วก็แบบไปส่องเขา
แอบกิน
ความอยากรู้ของคนเบาะหลัง
คือพี่ถ่ายไว้หนูโดนพี่ได้แอบถ่ายกี่รูปแล้วเนี่ย นี่นะคะ หลักฐานนะคะ พี่อาหลีแอบซบไหล่หนูโห หนูรู้นะว่าพี่แกล้งหลับอ่ะ จริง
ไม่น่าแกล้ง
ๆช็อตเพื่อช็อตทำไมอ่ะช็อตทำไม ก็ตอนนี้ลูกสาวผู้ปกครองทุกคนก็ค่อนข้างที่จะฮอตนะคะ ก็ใครพร้อมก็แห่ขันหมากมาก่อนได้เลยรอเล่น
คือแกนอนอ่ะ แล้วแกเอาเท้าไว้บนโดเรมอนเรา
ไม่โดนไม่โดน
โอ้โห
ใช่แต่จริงๆคือพี่อาลีเขาง่วงค่ะ
เฮ้ย
พี่อาลีเขายังไม่รู้ตัวเลยว่าพี่อาลี แล้วแบบพี่อาลีก็แบบแล้วข้างหลังก็คุยกันดังมาก พี่อาลีตื่นเลย แล้วแบบ
นั่งไป
พี่อาลีก็ตื่นเลยนี่ก็บอกว่าเนี่ยซบไหล่หนูได้อะไรอย่างเงี้ย
What?